สวัสดีค่ะ เอฟ ซี หมอลำทุกคณะ และ เอฟ ซี แฟนคลับช่อง ฮักสตาร์ พาม่วน ช่องที่มีแต่ข่าวสารสาระแวดวงคนดังทั้งฝั่งหมอลำอีสานบ้านเรา
ถึงกับอึ้ง หลังเพจดังที่เคยโพสต์โจมตีใส่ร้ายแพรวพราวแสงทอง ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุม พร้อมมีรายงานว่าเจ้าตัวได้ให้การในชั้นสอบสวนด้วยถ้อยคำสุดช็อกว่า ผมเกลียดแพรวพราวและเกลียดทุกคนที่อยู่รอบตัวแพรวพราว จากกรณีดราม่าที่ยืดเยื้อมานานร่วมหลายปี ที่มีเพจหนึ่งในโซเชียลที่โพสต์ข้อความพาดพิง ใส่ร้าย และวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงต่อแพรวพราวและบุคคลใกล้ชิด จนสร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดสถานการณ์พลิกผัน เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการตามกฎหมายกับแอดมินเพจดังกล่าว แหล่งข่าวเผยว่า ระหว่างกระบวนการสอบสวน ผู้ต้องหาได้ยอมรับสารภาพถึงแรงจูงใจส่วนตัว โดยอ้างความรู้สึกเกลียดแพรวพราวเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจสร้างเพจโจมตีต่อเนื่อง ซึ่งคำพูดดังกล่าวทำเอาแฟนคลับจำนวนมากถึงกับอึ้ง เพราะไม่คิดว่าความรู้สึกส่วนตัวต่อคนที่ไม่รู้จักกัน จะกลายเป็นชนวนของการกระทำที่ส่งผลกระทบในวงกว้างเช่นนี้ ด้านแพรวพราวแสงทองเองก็ถึงกับโพสต์แสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ว่า อย่าซังกันเถาะ งื้อ บรรยากาศในกลุ่มแฟนคลับเต็มไปด้วยกำลังใจ และข้อความสนับสนุนอย่างล้นหลาม เหตุการณ์ครั้งนี้จึงกลายเป็นอีกบทเรียนสำคัญของสังคมออนไลน์ว่า ความรู้สึกส่วนตัว หากขาดการยับยั้ง อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
หลังเพจดังออกมายอมรับสารภาพว่าเกิดจากความรู้สึกเกลียดส่วนตัวต่อแพรวพราวแสงทอง กระแสในโลกออนไลน์ยังคงร้อนแรง โดยเฉพาะฝั่งแฟนคลับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม โดยบางส่วนระบุว่า ฉันชอบแพรวพราวตั้งแต่ยังไม่มีผัว ยังเลิกกับผัว ฉันก็ยังชอบนางอยู่จ้า รักนะแพรวพราว พี่ซัน ไม่เคยพบไม่เคยเห็น แบบนี้ก็มีด้วย คนหนอคนกำลังใจจ้า อ้าว แบบนี้ก็มีด้วย รักแพรวค่ะ ใครเกลียดแพรวโง่สุด มันเป็นปัญหาของเขา ความรุ่มร้อนในใจจะแผดเผาใจเขาทุกวันทุกคืน ส่วนเราเย็นสบายมีความสุขเท่าไหร่ ไฟก็จะแผดเผาใจเขาเท่านั้น กะสร้าง เกิดมาชาติเดียวคือซังเขาคักแท้นอ งึดอยู่ติ คนชังเฮาก็ชังเขาคือกัน ชังมาชังตอบบ่โกงได้จ้า ต้องถามว่าไม่รู้จักกัน ใครสั่งมาทำ ฮ่าฮ่า ไม่รู้จักกันแต่มาเกลียดกันมีด้วยเหรอ จากความคิดเห็นจำนวนมากจะเห็นได้ว่าหลายคนยังคงยืนหยัดให้กำลังใจศิลปินคนโปรด พร้อมตั้งคำถามถึงเหตุผลของความเกลียดชังที่เกิดขึ้น โดยไม่มีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันมาก่อน ขณะเดียวกันก็มีอีกส่วนที่เตือนสติให้ลดการตอบโต้ด้วยความโกรธ เพราะการชังตอบอาจทำให้บรรยากาศยิ่งตึงเครียดมากขึ้น ประเด็นนี้จึงสะท้อนภาพสังคมออนไลน์ได้ชัดเจนว่า เมื่อเกิดดราม่า ความคิดเห็นย่อมหลากหลาย ทั้งพลังสนับสนุนและอารมณ์ที่ปะทุขึ้นพร้อมกัน ท้ายที่สุด ไม่ว่ารักหรือไม่ชอบ ความเห็นต่างอาจเกิดขึ้นได้เสมอ แต่การใช้เหตุผลและสติอาจเป็นทางออกที่ดีกว่า การปล่อยให้อารมณ์นำทางแล้วไปเดือดร้อนคนอื่นค่ะทุกคน